หมี เฮ้ยเฮ้ยหมีหมีหมี หมี เฮ้ยเฮ้ยหมี เฮ้ย
ไม่จำตำแหน่ง
ไม่
ห้า
สี่สามสอง
ไก่เอ้ย เสียงอะไรวะ หมีหมี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมัน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอย่าเพิ่งมา เฮ้ยเดี๋ยวรอกูก่อน
กลัวแล้ว
ห้า
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตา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 ยหมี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  ตาย
ให้เดินเร็วเข้าใจไหม
อืม
ห้าสี่สามสองไป
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ตาย เฮ้ย เฮ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยตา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 ยมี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 โอ้ยโอ้ย โอ้ย
ห้า
เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยมีมี อุ้ยอุ้ย เฮ้ย อุ้ย เฮ้ย โอ้ย โอ้ยหลอดละกู
ไหนนะ
ห้า
สี่สามสอง
เฮ้ย ไป เฮ้ย เฮ้ยไปเฮ้ย เฮ้ย อย่ามา เฮ้ย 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 เฮ้ยอย่ามา เฮ้ย ไอ้นี่บ้าไป
อ่า สี่สามสอง
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว ไปไอ้นี่บ้าเฮ้ยอย่ามาเฮ้ย เฮ้ย ไป ไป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  เฮ้ยอย่าไป เฮ้ยอย่าไป เฮ้ย เฮ้ย
หัวเราะทำไม
ห้า
ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้โอ้มองไปปลายหน่อย
เอาแมวเขย่าดิ
เอาขากล้องกันโอเค
ตรงนี้นะ
แล้วนี่นะ พอฮึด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 มันปีนไม่ได้นะ
เอา
พอปีนขึ้นไปกอดกอดไปพื้นเลย
โอเค
พร้อมนะ
อ๋อ
ห้าสี่สามสอง
เนี่ย เฮ้ยพอพอถึงนู้นปุ๊บเราก็ซับมันไปเราตามไป
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไปโอ้โห ไปไอ้หมีบ้า โอ้ย เฮ้ย ไป โอ้ย โอ้ยไปกูหมดตั้งไปแล้ว เฮ้ย โอ้ย ไปซะได้ก็ดี
กูลงไง
อ๋อการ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 มาสองคนเนี่ยห้าสี่สามสอง
เสียงอะไรวะ
เฮ้ยมึงดีอะไรมาวะ
เด็กนะ พร้อมไปสี่สามสอง
เฮ้ยมันจะตามพวกเรามาหรือเปล่าวะ เป็นพรานมาสิบกว่าปีกูไม่เคยวิ่งหนีอะไรขนาดนี้เลยวะ
เฮ้ย ไอ้แมวไอ้ยอด
ทำอะไรบนนั้นวะ
การการแต่ นี่นะเฮ้ยทำอะไรมาเนี่ย สี่สามสอง
เฮ้ย
โอ้ยไทยมันขึ้นไปทำอะไรวะ
โอ้ยแมว มึงช่วยเอาลูกกูลงไปที
สี่สามสอง
โอ้ย
เฮ้ยไทยมันขึ้นไปทำอะไรบนนั้นวะ
โอ้ ไอ้แมวไอ้ยอด กูขึ้นมาดูสัตว์เฉยๆ
มาหลอกกูนะ
โอ้กูไม่ได้หลอกพวกมึงอยู่แล้ว กูหนีหมีมานั่นแหละ
ว่าแล้ว
กูลงไม่ได้มึงช่วยเอากูลงเข้าไปที เร็วสิแมว
อันนี้อยากตรงกลางนะเตรียมดูอยู่นี่นะพี่หน่อยใช่ไหม นะอยู่นี่นะเราชี้ปึ๊บนี่เราไปอยู่นี่เราทำอะไรเนี่ย
ให้ผมแห่ก่อน
ห้า
สี่สามสอง
สี่สามสอง
แห่ แห่ แห่
เย้
ไอ้แมวไอ้ยอด
มึงขึ้นไปทำอะไรบนนั้นวะ
โอ้กูก็ดูดูสัตว์ข้างบนนะสิ
นี่ มึงบอกมึงจะโกหกกูนะ
เออ กูหนีหมีมา เออมึงพวกมึงช่วยมาเอากูลงไปทีกูลงไม่ได้
เอาเอาเอา เดี๋ยวกูรับเอง
เออ เอานะพี่นะ
พร้อมเทปห้า
สี่สามสอง
สี่สามสอง
เฮ้ยไอ้แมวไอ้ยอดรับกูทีเว้ย
เออเออมึงห้อยลงมาเลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ให้กูหาทำเลก่อน เดี๋ยวกูหล่นแล้วมึงยุ่งเลยนะเว้ยหัวกูนะเว้ยไอ้แมวมึงรับกูด้วยไอ้ยอดไอ้ยอดไอ้แมว โอ้ยมึงลงยังไงวะ มึงลงยังไงโอ้ย โอ้
สี่สามสอง
เออค่อยๆลงมา
มึงรับกูดีๆนะเว้ยกูไม่รู้จะทำยังไง
มึงไม่ต้องห่วงมือกู
เฮ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ โอ้ย มึงลงยังไงวะ
พวกมึงทำไมไม่รับ
อ่าห้าสี่สามสอง
เอ้ามึงก็ค่อยลงมาดิวะ
เดี๋ยวก่อนดิ
ลงมาหน่อย
ให้กูลงก่อน เฮ้ยรับดีๆด้วยเฮ้ยมึงอย่ากูหล่นด้วยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ โอ้โห
ห้าสี่สามสอง
แมวแมว
เฮ้ยพวกมันจะตามเรามาหรือเปล่าวะ
กูกูกูไม่รู้ดิว่าแต่แต่กูเป็นในในในพามาสิบกว่าปี กูไม่เคยวิ่งหนีอะไรถึงขนาดนี้เลย
เฮ้ย โอ้ ไอ้ขึ้นไปทำอะไรวันนั้นวะไอ้ไทย
โอ้ย กูก็ขึ้นมาดูหมีเลยดิ
ตกใจหมดเลย
ขึ้นมาดูสัตว์เฉย
เออแล้วไงอ่ะ
ๆเฮ้ยกูลงไม่ได้ช่วยกูลงที กูขึ้นได้แต่กูลงไม่ได้
ห้า
โอ้ โอ้ แล้วเฮ้ยมันจะตามพวกเรามาหรือเปล่าวะ
กูกูกูก็ไม่รู้ว่ะ ตั้งแต่กูเป็น พามาสิบปีเนี่ยกูไม่เคยวิ่งหนีอะไรถึงขนาดนี้เลยว่ะ
ไอ้ไทยขึ้นไปทำอะไรบนนั้นวะ
ไอ้แมวไอ้ยอด ช่วยกูที
แล้วมึงขึ้นมาทำอะไรบนนั้นวะฮะ
กูก็ขึ้นมาดูสิงสารสัตว์นะดิ
นั่นนั่นนั่น มันแกโกหกกูนะเว้ยมึงขึ้นมาทำอะไร
กูไม่โกหกก็ได้กูหนีหมีมา พวกมึงช่วยกูลงที
เอาไปช่วยมันหน่อยเว้ย
กูลงไม่ได้
มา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 ลงมา
โอเค
ไปเรียกมารับสี่สามสอง
ลงมาเดี๋ยวข้าจะช่วยรับ
เออพวกมึงช่วยรับกูหน่อย
ค่อยลงมาเว้ย
เฮ้ย มันลงยังไงวะเนี่ย
เนี่ยหาเธอเออเดี๋ยวมาเรื่อยๆสิวะ
เออก็คอยประคองกูด้วยล่ะ
เออมึงไม่ต้องห่วง
เฮ้ยไอ้แมวมึงขยับมาอีกดิ เออ
เออมึงเอาตีลงมาสิวะ นั่นแหละ
เดี๋ยว มันจะหลุด เฮ้ย
เออมึงห้อยมาสิ
เฮ้ยเฮ้ยเออเออรับดีๆนะยอดเออนั่นแหละไอ้แมวมึงจับไป โอ้ย
โอ้ เฮ้ย มัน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 มาอีกแล้ว